ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Benzzz สุทธิชัยอีกเช่นเคยนะครับ พี่น้องครับวันนี้ผมอยู่ถนนลาดพร้าวนะครับในเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับ ผมจะพาพี่น้องไปรับชมบรรยากาศของการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะฮะ เส้นระหว่าง สถานีลาดพร้าวถึงสำโรงนั่นเองนะครับ จุดนี้จะอยู่ตรง หน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับหรือว่าแยกแฮปปี้แลนด์นะฮะ แยกนี้ก็จะเป็นแยกที่ขนถ่ายผู้โดยสารนะครับเป็นท่ารถ รวมถึงท่าเรือนะครับเดอะมอลล์บางกะปิเอง นะฮะก็อยู่ในย่านนี้นะครับจึงทำให้ ถนนเส้นนี้นะครับถนนลาดพร้าวเนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นรถติดอ่าโอ้โหติดอลังการมากเลยนะครับเนื่องจาก ถนนก็เป็นการใช้สัญจรได้สี่เลนนะฮะ ในส่วนของช่วงนี้นะครับในการสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั้นนะครับ ก็ได้ทำการที่จะทุบนะฮะ ทุบทางด่วนหรือว่าทางยกระดับที่มีอยู่แล้วในย่านถนนลาดพร้าวนะฮะ ช่วงใกล้ๆเดอะมอลล์นะครับจนถึงช่วงเชื่อมต่อกับเส้นเสรีไทยนะครับพี่น้องครับใน ระหว่างการสร้างรถไฟฟ้านี้ก็ได้ทุบออกบางส่วนเพื่อที่จะสร้างเสาโทเวขึ้นมานะฮะ ไปดูบรรยากาศของสถานีรถไฟฟ้าก่อนละกันครับว่าสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับจากที่ดูก็เป็นโครงสร้างของอาคารผู้โดยสารนั้น เป็นหลังใหญ่มากๆเลยนะครับสร้างด้วย งบ ประมาณของการรถไฟฟ้าขนส่งนะครับ และก็ ประจวบจนในย่านนี้ก็จะเป็นย่านชุมชนแออัดและก็ จึงทำให้สถานีนี้นะครับจึงสร้างใหญ่มากๆเพื่อรองรับการขนส่งมวลชนทั้งหลายนะฮะ นี่ครับโอ้โหใหญ่มากๆเลยครับในส่วนของ รางรถไฟนั้นนะครับก็ได้เร่งติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับอีกหน่อยก็จะทำการ วิ่งทดลองแล้วนะฮะ จุดนี้เองนะครับสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ ทางด่วนที่ได้ทุบออกไปนะครับพี่น้องครับจึงเส้นนี้ก็จะเป็นจุดที่ได้ สร้างโครงสร้างของเส้นทางยกระดับปกติขึ้นมาใหม่นะครับในส่วนของ ตัวคานนั้นก็จะเป็นคานเหล็กนะครับเป็น เชื่อมต่อนะครับเป็นการดัดแปลงเชื่อมต่อของวิศวกรที่จะติดตั้งเข้ามาในเสาของรถไฟฟ้า ด้วยนะครับบางส่วนก็หล่อขึ้นมาใหม่นะครับทำขึ้นมาใหม่บางจุด นะครับจึงทำให้ถนนเส้นนี้นะครับอนาคตจะเป็น ถนนที่เป็นเชื่อม เลนปกติด้านล่างแล้วก็เลนยกระดับด้านบนและก็จะเป็น ทางรถไฟฟ้าอีก ชั้นที่สามครับพี่น้องครับโอ้ Amazing มากๆเลยนะฮะจุดนี้นะครับ ในการขนส่งคมนาคมในจุดนี้นะครับ มีทั้งห้างสรรพสินค้านะครับเยอะแยะมากมายรวมทั้งตลาดบางกะปิ โลตัสนะฮะเดอะมอลล์นะครับเอ็นพาร์คนะฮะ หรือว่าห้างพันทิพย์พลาซ่าเองนะครับอยู่แถวแถวแยกนี้เลยนะฮะ โอ้โห ในส่วนของรถไฟฟ้านะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ตัดเลี้ยวขวานะฮะลงไปในถนนศรีนครินทร์ในช่วงของ แยก ลำสาลีครับพี่น้องครับที่ผมได้ไปทำการ ถ่ายทำในบริเวณที่เป็นจุดลัดอุโมงค์ของเส้นรถไฟฟ้าสายสีส้มด้วยนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะเชื่อมต่อไปยัง รถไฟฟ้าสายสีส้มได้ด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศของ ถนนในย่านบางกะปินั่นก็คือถนนลาดพร้าวที่เป็นรถติดอนาคตก็คงจะ ได้บรรเทาในการที่มีทั้งทางยกระดับทางปกติและก็เป็น รถไฟฟ้าด้วยนะฮะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Benzzz สุทธิชัยกันด้วยนะครับลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ